1นำ2คือคริสเตียน1คนเป็นพยานเรื่องของพระเยซูคริสต์เจ้า หรือนำ2คนให้ได้รู้จักพระเจ้าใน1สัปดาห์ ถ้าคริสเตียนทำอย่างนี้ทุกคนทำอย่างนี้ ตลอด1ปีเนี่ยคริสเตียนคนหนึ่งจะสามารถเป็นพยานได้ให้กับคนถึง104คน ถ้าคริสเตียนในภาคอีสานเรามีคริสเตียนทั้งหมดประมาณ 44,000 คน ถ้าคริสเตียน 44,000 คนทุกคนเป็นพยาน คนละ2คนต่อ1สัปดาห์ใน1ปีเราจะมีคนที่ได้ยินพระกิตติคุณของพระเจ้าถึง4ล้านกว่าคนนั้นถ้าเราทุกคนทำอย่างนี้อย่างต่อเนื่องภายใน5ปีเราจะมีประชากรอีสาน22ล้านคนมีโอกาสได้ยินได้ฟังพระกิตติคุณเขาจะมีโอกาสได้รู้จักกับพระเจ้า
ถ้าอยากร่วมโครงการต้องทำยังไงคะ
เราจะไปเยี่ยมจะพยายามติดต่อไปเยี่ยมกับกบจ.ในทุกจังหวัดจะแชร์นิมิตในเรื่องของ1นำ2แชร์นิมิตในเรื่องการประกาศแชร์นิมิตในเรื่องของการสร้างสาวกในการที่จะทำอย่างไรให้คนอีสาน22ล้านคนได้รู้จักกับพระเยซู ในแต่ละจังหวัดนะครับตอนนี้เราก็มีผู้นำที่ประสานในกบจ.ในแต่ละจังหวัดอยู่ก็คิดว่าเราคงจะมีโอกาสได้พบปะแชร์นิมิตด้วยกันในให้กับศิษยาภิบาลในคริสตจักรต่างๆจังหวัดต่างๆอยู่แล้ว ครับ